ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมเด็กบนดอย X2 นะผมเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถ gpx drone 150 กันนะผมเนาะเป็นสีส้มนะครับผมเนาะเพิ่งออกมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมโอเคไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะผมก็โดยสภาพโดยรอบนะครับผมนี่คือเดิมๆนะฮะผมก็มีอันนี้ฮะที่ไม่เดิมก็แบบมีสติกเกอร์ติดไว้รอบคันแค่นั้นเองนะครับผมเนาะกระจกอะไรเดิมๆเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบคันก่อนนะรอบตัวนะฮะ นี่ฮะ ทางข้างหน้าครับผม ทางด้านข้างครับ แบบนี้นะฮะ นี่ ยังไม่ได้ป้ายเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะ นี่คือฐานด้านหลังนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้มาดูตั้งแต่ ข้าง หน้าเลยนะครับผมเนาะ ก็ อันนี้ติดเฉยๆนะครับผมเนาะเดิมๆก็อย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะไม่มีอะไรนะครับผมเนาะ นี่ล้อ นี่ เราก็จะประมาณนี้นะฮะจางเดิมๆหมดเลยนะฮะ นี่แล้วก็ตอนนี้ผมได้ติดไว้อยู่นะ ติดกันแมลงนะครับผมนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ครับผมนะฮะสติกเกอร์ด้วยนี่ GoPro ด้วยนะฮะนี่ชิว เดิมๆครับ <laughs> โอเคนะฮะผมนะ มาดูทางด้านนี้ฮะ กระจกต่างๆนานา นี่ กระจกเดิมๆนะฮะ ปามเบสก็ นี่ฮะแต่คนละสีนะ นี่ ไฟทัดท้ายนี่ ไฟเลี้ยวเสียงแต่สตาร์ทไฟพามาด นี่ต่างๆนานาฮะเดิมๆ โอเค นี่เปิดที่ชาร์จนะผมเนาะก็ลึกอยู่นะมันจะลึกนะผมเนาะแล้วก็ ตรงชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถเปิดได้อยู่นะโอ้นะฮะ นี่ โอเค ระบบกุญแจแบบ keyless นะครับ keyless โอเคแล้วก็ติดคาร์บอน นะฮะนี่ติดเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าเล็กไปนิดหน่อยนะฮะเวลาผมไป ยืนขับแบบนี้นะฮะเนาะ ขาตั้งครับ แบบเนี้ยขาตั้งสูงมากเลยนะ ขาตั้งมีระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะถ้าแบบว่ารถอะไรนะ ถ้ายังไม่เอาขาตั้งขึ้นเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับผมเนาะอันนี้ที่พักเท้าคนข้างหลังนะฮะ นี่แบบนี้ ก็จะมีเสียงต๊อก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 ในการล็อกนะครับผมเนาะนี่แบบนี้ เดิมๆหมดเลยฮะ ดูเดิมๆครับผมนี่ สติ๊กเกอร์ GoPro นี่สะท้อนแสงนะฮะ ท่อเดิมครับ นี่ติดสติกเกอร์เฉยๆนะไม่มีอะไรนะผมนะฮะโอเค ที่พักเท้าด้านขวาครับ โอเครุ่งสี่วารุ่งใหม่นะครับโดนของเรานี่ฮะ อ่ะ แล้วเนี่ย อันนี้ผมเอาออกนะจริงๆเนี่ยไอตัวนี้ไม่ออกมาก็เลยแบบว่ามันเอาออกไม่ได้นะผมเนาะ นี่ ยังไม่ได้รับเล่มเขียวเลยผมก็เลยเอาออกก่อนแล้วใส่กระจกเดิมเดิมไปก่อนนี่ฮะ มันจะมีเสียงแบบนี้ครับผมอันนี้คือสัญญาณการขโมยเนาะถ้าเราเอามือไปทุบรถแบบนะไปทำอะไรเนี่ยมันจะร้อนทันทีเลยนะฮะอ่ะ บอกครับผม gpx drone นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเรา จะ แล้วก็เรือนไม้ตรงนี้ผมได้เอาของโรงงานออกนะผมแล้วก็ติดใหม่นะฮะอันนี้ติดใหม่นะครับ กุญแจฮะ อ๋อ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ gpx drone ครับผมกดเปิดฮะ ก็จะมีเสียงสัญญาณแบบนี้นะฮะ โอเค กดเปิดครับ ก่อนที่เราจะเปิดนะเดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาเบาะนี่บอกเลยว่า แบบ ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ <laughs> ใต้เบาะไม่กว้างนะครับนะฮะนี่ฮะเล็กๆน้อยๆแต่ก็ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งไอ้นี่อยู่นะ กระบอกหนึ่งตัวอยู่นะ ฝาถังน้ำมัน เปิดแบบนี้ แล้วก็เปิดแบบนี้ สะดวกในการเปิดต่างๆนานาเนาะ แบบนี้ โอเค ปิดละเดี๋ยวเราเปิด อึดโอ้โห มันจะล็อกเร็วมากเลยนะมันล็อกเร็วมากเลยนะฮะ ดูเรือนไมล์ก่อนครับผมนี่ฮะโอ้โหกว่าจะรีวิวได้ป่าไป240กิโลแล้วนะฮะเนาะนี่ฮะ นี่ฮะ ก่อนจะสตาร์ทเราก็ต้อง กดก่อนให้ระบบมันทำงานก่อนนะ นี่ฮะไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดไหมขาตั้งคู่แบบนี้นะ ติดอยู่นะฮะนี่ฮะ นี่เสียงท่อเดิมๆนะฮะผมเนาะ แบบเนี้ย ตอนนี้บินไป240กิโลแล้วนะครับผมเนาะน้ำมันผมยังไม่เคยเติมเต็มถังเลยนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหอ๋อมันติดอยู่นะฮะรอไม่ขึ้นเนาะก็เลย ซึ่งผมได้ตั้งที่อะไรนะที่แบบมันไม่ตรงกันนะฮะก็เลย นะฮะ ก็เสียงเดิมๆครับผมนะฮะดูฮะ ไอ ระบบต่างๆนะฮะ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราปิดนะฮะ ปิดแล้วก็สตาร์ทมาทดลองครับผม อ่ะ อันนี้ไฟทัดไทยนะฮะ <laughs> ตุ๊บตุ๊บตุ๊บกับพริบตาไงกับพริบตา กับพริบตาแบบนั้นเนาะไฟสูงไฟต่ำครับผมเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับ ซึ่ง gpx drone เนี่ยมันจะมีเสียงอยู่นะนี่ไงตุ๊ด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 เพื่อเป็นการเตือนนะครับผมเนาะ ทางด้านขวาครับผม นี่ เสียงแต่ฮะ ดูเสียงแต่ก่อน แบบนี้เนาะ นี่สตาร์ทนะฮะอันนี้ ไฟขอทานประมาณ นี่แบบนี้ กดปิดนะฮะโอเคก็ นี่อันนี้ก็ปิด ถ้าเราเปิดบอกก็ดันลงไปครับผมถ้าจะล็อกหัวก็ดันเข้าไปแล้วก็ล็อกนะฮะ โอเค เมื่อรถหยุดการใช้งานเราก็กดสตาร์ทกดปิด <laughs> กดสตาร์ทว่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะผมในการ รีวิวรถ gpx drone 4วาล์ว สีส้มของเรานะครับผมก็เดิมๆนะฮะเนาะ
ครับผมก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะผมเนาะคันนี้ผมจัดสดมานะครับผม นะผมเนาะนี่คือใบสลิปนะครับผมราคา 77,000 บาทนะครับผมจริงๆมันเป็น 77,800 แบบนี้นะผมแต่เขาลดให้ 800 บาทนะผมไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นเท่าไหร่กันนะผมอันนี้ผมอยู่ที่เชียงรายนะผมไปออกรถมาวันที่ 13 กันยา 65 เวลา 4 โมงเย็นนะครับผมเนาะแล้ววันนี้วันอัดคลิปครับผมก็วันที่ 24 กันยานะครับผมเนาะ65นะครับผมได้มา12 วันแล้วนะผมก็ปาไป 240 กิโลแล้วนะผมเนาะไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นสดแล้วก็ดาวเนี่ยไม่รู้ไปราคาเท่าไหร่กันนะผมถ้าได้ถูกหรือว่าได้แพงกว่าผมนะผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมกันด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะผมในการรีวิวนะผมท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ